ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านคะ่ะเรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะการตักบาตรนั้นยังถือเป็นการทำบุญประจําวันของชาวพุทธและชาวพุทธไทยเชื่อว่าการออกบินทบาทของพระสงฆ์เป็นการช่วยโปรดสัตว์ที่อยู่ในอบายภูมิเช่นเปรตวิสัยให้ได้รับส่วนบุญด้วยเหตุผลทางจริยธรรมในการทำบุญตักบาตรนั้น พอสรุปได้ดังนี้ 1. เป็นการสังสมบุญในแต่ละวันเพราะการสั่งสมบุญเป็นเหตุนำความสุขมาให้ 2. เป็นการเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการทำบุญทำให้ใจ,จิตใจแจ่มใสเพื่อให้มีกำลังใจที่เข้มแข็งเพราะผู้ที่ไม่มีบุญเกื้อหนุนอยู่ในใจยอมพ่ายแพ้ ต่อบาปได้ง่าย 3. เป็นการทำที่พึ่งคือบุญให้แก่ตนเองในอนาคต 4. เป็นการช่วยรักษาพุทธประเพณีเพราะพระพุทธเจ้าทั้งหลายในอดีตและที่จะมาตัดสรู้ในอนาคตด้วยแต่ดำรงพระชนชีพด้วยอาหารบิณฑบาต 5. เป็นการช่วยสืบทอดพระพุทธศาสนาเพราะพระสงค์เป็นผู้ศึกษาปฏิบัติพระธรรมวินยัยแล้วนำมาสั่งสอนให้ประชาชนได้รับรสแห่งพระธรรมด้วยอีกทั้งยังดำรงตนเป็นตัวอย่างด้านความประพฤติท,ที่ดีงามของสังคมฉะนั้นชาวพุทธควรทำบุญตักบาตร เป็นประจำวันทุกๆวันเพื่อเป็นการสะสมบุญให้กับตนเองที่จะต้องนำไปดุดสเบียงเดินทางในการท่องเที่ยวเวียนเกิดและเวียนตายอยู่ในวัฏสงสารอันไม่ปรากฏเบื้องต้นและที่สุดและบุญที่สั่งสมไวน้นี้จะเกื้อหนุนเกื้อกูล ให้ผลจากทุกทางปวงได้อันหนึ่งประโยชน์ส่วนรวมที่จะเกิดขึ้นก็คือเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาเพราะพระสงฆ์ซึ่งเป็นผู้นำของพุทธบริษัทที่เป็นรากฐานกำลังสำคัญแห่งกองทัพธรรมนั้นท่านดำรงชีพอยู่ได้ด้วยปัจจัย ที่คฤลือหัดจัดถวายท่านจึงสามารถมีกําลังกายกําลังใจที่จะศึกษาพระพุทธพจน์คือพระไตรปิฎกให้เข้าใจทรงจำนำมาประพฤติปฏิบัติและกล่าวสอนมวลมนุษย์ได้การทำบุญตักบาตรจะสมบูรณ์ต้องมีองค์ประกอบที่สำคัญดังนี้ 1. ต้องเตรียมใจให้พร้อมข้อนี้ถือว่าสำคัญมากเพราะบุญที่แท้จริงนั้นอยู่ที่ใจของผู้ถวายท่านแนะนำให้รักษาเจตนาให้บริสุทธิ์ทั้งสามขณะคือ 1. ก่อนถวายตั้งใจเสียสละอย่างแท้จริง 2. ขณะถวายก็มีใจเลื่อมใส ถวายด้วยความเคารพ 3. หลังจากถวายแล้วต้องยินดีในฐานของตัวเองจิตใจเบิกบานเมื่อนึกถึงฐานที่ตนเองได้ถวายไปแล้วการทำใจให้ได้ทั้งสามขณะดังกล่าวนี้นับว่ายากมากเพราะมีเหตุปัจจัยหลายอย่างที่อาจทำให้จิตใจของคนเราเศร้าหมองในขณะใดขณะหนึ่งได้ 2. ผู้รับคือพระภิสุสัมเนนเป็นผู้สำรวมระวังมีข้อวัดปฏิบัติที่ดีงามตามพระธรรมวินัยใฝ่ศึกษาเล่าเรียนพระพุทธพจน์ทรงจำนำมาบอกกล่าวสั่งสอนได้และเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติเพื่อบรรเทาราคะโทสะโมหะ จนสามารถละขาดได้อย่างสิ้นเชิง 3. ส,สิ่งของที่ถวายจะต้องได้มาด้วยวิธีที่สุจริตไม่เบียดเบียนผู้อื่นให้เดือดร้อนและที่สำคัญคือสิ่งนั้นต้องเหมาะสมแก่พระพิสุสามเณรด้วยการทำบุญตักบาตรให้มันอธิษฐานเมื่อองค์ประกอบ สามอย่างข้างต้นบริบูรณ์สิ่งที่จะท่องทำก่อนตักบาตรก็คือการอธิษฐานการอธิษฐานนี้นับว่าเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งเพราะจะทำให้บุญของเราหนักแน่นก่อให้เกิดความเชื่อมั่นมากขึ้นและยังทำให้เราทราบเป้าหมายในการทำบุญด้วยนอกจากนี้การอธิษฐานยังสามารถ สร้างพลังขึ้นในจิตใจให้มากขึ้นเป็นการสั่งกำลังแห่งความบากบัน่นอดทนเพื่อเป็นพื้นฐานที่สำคัญให้เราเก้าวไปสู่สิ่งที่ปรารถนาได้การอธิษฐานในขณะที่บำเพ็ญบุญนั้นผลบุญย่อมหนุนส่งให้สำเร็จตามที่ปรารถนาไว้ถึงแม้จะขึ้นอยู่กับเวลา และโอกาสบ้างก็ตามแต่ความดีที่ทำไว้ย่อมไม่เสียหายไปแน่นอนฉะนั้นก่อนตักบาตรควรอธิษฐานโดยนั่งหรือยืนก็ได้แล้วแต่สถานที่จะอำนวยยกสิ่งของที่จะถวายขึ้นเสมอหน้าผากแล้วอธิษฐานตามที่ต้องการที่ชอบธรรมเป็นภาษาใดก็ได้ จะว่าในใจหรือออกเสียงเบาๆก็ได้จากนั้นจึงถวายอาหารบิณฑบาตด้วยความเคารพถ้ามีดอกไม้ทูบเทียนให้ถวายหลังจากที่ถวายอาหารบิณฑบาตเสร็จแล้วถ้าเป็นสตรีให้วางดอกไม้ทูบเทียนไว้บนฝาบาทเมื่อพระท่านปิดบาทแล้วคําอธิษฐาน ก่อนและหลังไซบาตท,ทำบุญแบบสั้นๆจำง่ายๆได้บุญมหาศาลคำกล่าวก่อนไซบาตให้ท่านผู้ฟังยกอาหารขึ้นเหนือศีรษะแล้วว่าสุทินังวะัตะเมทานังอาสวักชายาวะหังโหตุฐานที่ข้าพเจ้าถวายดีแล้วนี้จงเป็นเครื่อง นำมาซึ่งความสิ้นไปแห่งอาสวะกิเลสเถิดหรือจะกล่าวเป็นภาษาไทยง่ายๆคือข้าวขาวเหมือนดอกบัวยกขึ้นเหนือหัวตั้งจิตจำนงตักบาทพระสงฆ์ขอให้ทันพระสีอานนี่ตั้งความปรารถนาพบกับพระพุทธเจ้าพระองค์หน้าขอให้พบกับดวงแก้ว ขอให้แคล้วบวงมานขอให้บรรลุนิพพานในอนาคตตการเทินพระหลวงพ่อบางรูปสอนว่าการอธิษฐานทำบุญใดๆทั้งก่อนและหลังทำบุญต้องประกอบไปด้วยว่าขอผลบุญนี้จงส่งผลให้ข้าพเจ้าสะอาดบริสุทธิ์กายวาจาใจยิ่งยิ่งขึ้นไป ตราบเข้าสู่พระนิพพานเทินแล้วตามด้วยความปรารถนาดีอื่นๆที่เราต้องการให้บุญส่งผลช่วยและอย่าลืมให้คุ้มครองลูกหลานคนในครอบครัวที่รักของเราด้วยโดยเฉพาะพ่อแม่คำกล่าวหลังใส่บาตรให้กล่าวว่านัตทิเมสารนังอันยัง สังโคเมสาร,รนังวรังเอเตนะสัจจวัดเชนะโสต,ตทิเมโหตุสัพพะธาสารณะอื่นๆของข้าพระเจ้าไม่มีพระสงฆ์เป็นสารณะอันประเสริฐของข้าพเจ้าด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ขอให้ข้าพระเจ้าจเจริญในพระาศาสนาของพระาศาสดา และให้กรวดน้ําหลังใส่บาตสั้นๆคําอธิษฐานหลังใส่บาตท,ทําบุญทำไมจึงต้องกรวดน้ําเมื่อทําบุญเสร็จการกรวดน้ำคือการตั้งใจอุทิศส,ส่วนบุญส่วนกุศลที่เราได้ทําไว้แล้วไปให้แก่ผู้ที่ร่วงรับไปแล้วพร้อมทั้งรินน้ำให้ไหลลงไปที่พื้นดินหรือที่รองรับ แล้วเอาไปเทที่พื้นดินอีกต่อหนึ่งหรือรถที่โขนต้นไม้ก็ได้และสำหรับประเพณีกรวดน้ำนั้นเริ่มขึ้นตั้งแต่สมัยพุทธกาลโดยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้สอนให้พระเจ้าพิมพิสารซึ่งได้มาทำบุญเลี้ยงพระส่งหลังทักษิโนโทกเพื่อเป็นสัญ,ญลักษณ์ของการ อุทิศส,ส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่พระญาติที่ล่วงลับของพระองค์ตั้งแต่นั้นมาเวลาทำบุญจึงนิยมใช้การกรวดน้ำเป็นสัญ,ญลักษณ์แทนการอุทิศส,ส่วนบุญส่วนกุศลวิธีกรวดน้ำหนึ่งกรวดน้ำเปียกคือใช้น้ำเป็นสือ่อรินน้ำลงไปพร้อมกับอุทิศผลบุญกุศลไปด้วย 2. กรวดน้ำแห้งคือไม่ใช้น้ำแต่ใช้สิบนิ้วพนมอธิฐานแล้วอุทิศผลบุญกุศลไปให้และในระหว่างที่ทำการกรวดน้ำนั้นเราควรระลึกถึงผู้ที่มีคุณหรือมีเวรกรรมต่อกันเพื่ออุทิศผลบุญที่ได้ทำให้แก่บุคคลเหล่านั้นกรวดน้ำเวลาไหน สำหรับเวลาที่กรวดน้ำคือขณะที่พระอนุโมทนาหรือหลังทำบุญเสร็จแต่หากไม่สะดวกจะทำตอนหลังก็ได้แต่ทำในขณะนั้นดีกว่าเหตุผลสองประการคือ 1. ถ้ามีเปรตญาติมารอรับส่วนบุญท่านก็ย่อมได้รับในทันที 2. การรอไปกรวดที่บ้านหรือ กรวดภายหลังบางครั้งก็อาจลืมไปผู้ที่เขาตั้งใจรับก็อดผู้ที่เราตั้งใจจะให้ก็อดไปด้วยการตักบาตรแบบถูกต้องได้อานิสง์มากการตักบาตรเป็นการทำบุญที่ชาวบ้านทั่วไปรู้จักและปฏิบัติมากกว่าการทำบุญประเภทอื่นๆหากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้ เพื่อเป็นสะพานบุญขอให้มีโชคลาภลังไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทินสาธุสาธุสาธ,สาธุคลิปต่างๆจัดทำขึ้นเพื่อสืบสารและอนุรักษาา์คาถาบทส่วนมนต์ต่างๆความเชื่อคติธรรมคำสอนเพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตและ เป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลังหรือปัจจุบันขอให้ฟังหรือดูเพื่อเป็นความรู้สิ่งไหนว่าดีนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดีทางช่องเติมบุญชาแนลขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะสาธุสาธุสาธุ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆมาเผยแพร่เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟังขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดคอมเมนต์และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อยนี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นามาฝากทุกๆท,ท่านในวันนี้ค่ะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไวนะที่นี้ด้วยนะคะวันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟังก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันโมทนาบุญร่วมกันนะคะขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุขไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ